สวัสดีครับ Good morning, everyone. Yes, I'm Penn opening up gate for me so I can go out. We've been waiting for electricity to come back on so I could get my car out of car room. Uh, want to go Buriram. I need to eat some cow. Haven't had cow <laughs> in a long time, so I find restaurant on Google and we're gonna try that. Uh, yeah, everyone rice looked beautiful, yeah. I'm just waiting for her to close the door. Here she comes. Da-da-da-da. Yep.
ฮัลโหลสวัสดีค่ะมื้อนี้ไปบุรีรัมย์กับทุกคน ไป
I already tell them.
อย่า
Yeah, tell them I have to go eat cow, not eat cow a long time.
อีก อีกข่าว
Yes.
<laughs> Yeah, but don't know uh, have rain or not เนาะ
And we have car can go in rain.
Yeah, we wait long long time. ไฟดับค่ะทุกคนค่ะบ้านยายเพ็ญไฟดับ เปิดโลงรถบ่ได้กูที่บ่อยากนั่งรถยายเพ็ญ You don't like to sit my car. We near not go, <laughs> but good luck.
Oh.
ไปค่ะทุกคนค่ะ <laughs> บุรีรัมย์บุรีรัมย์ถึงแล้วค่ะทุกคนร้านอาหาร ที่คุณทิมพามาเนาะค่ะเนาะอยู่ที่บุรีรัมย์อยู่ถัดโรงพยาบาลบุรีรัมย์รามมันน้อยหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ ร้านเพิ่งเปิดคุณทิมนังกำลังเลือกเมนูอาหารเนาะค่ะเนาะเรา search เห็นค่ะทุกคนค่ะในเน็ตเนาะเราก็เลยอยากมา อืม อยากมาลองชิมอาหาร ครั้งแรกที่มาร้านนี้ you you see your menu already?
Oh, yes. Uh, yeah. So you got to figure out for you.
อื ม have too many เมนูหลายแฮงทุกคนเลือกบ่ถูกมีพวกพวกเนื้อเนาะค่ะเนาะเนื้อ หมูก็มี มีเยอะอยู่นะมีมีเล่นดนตรีด้วยตรงนั้นเพิ่นมีเล่นดนตรีนำเลยค่ะทุกคนค่ะ เปิดถึงกี่กี่ทุ่มคะ เที่ยงถึงเที่ยงคืน อ๋อ they they start เอ่อ twelve o'clock at to midnight ค่ะนี้
Well,
yeah
tell her on Google it said eleven thirty.
แต่แก
<laughs>
search เห็นแกบอกว่าสิบเอ็ดโมงครึ่งเปิด ค่ะเมื่อเมื่อกี้ก็เลยตกใจว่าอุตส่าห์มาตั้งไกลร้านร้านไม่เปิด
No, that's how I find it. I Google it.
ค่ะอ๋ออ๋อ open every day ค่ะนี่
Yeah, I saw. I know. I Google it to find this place.
Yeah.
Uh, yeah.
Okay, yeah, you see your menu.
Yeah, yeah. I'm ready.
Tell her, yeah.
Okay. Let me get onion ring tower.
Uh, onion ring tower not have a stock.
Not have? Okay. Uh, jalapeno popper.
โอ้เมนู
Okay.
นี่เป็นกำลังเลือกเมนูอาหาร
Uh, and cheesy mash. And do do do.
ราคากับพอฟังเลยค่ะทุกคน เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะถ้าใครอยากมา
I'm gonna get the
มาเด้อค่ะเด้อ
uh, double smash burger.
ร้านติด ติดถนนเลย อยู่ฝั่งเดียวกันกับโรง
Yes, the double.
พยาบาล โรงพยาบาลราม โรงพยาบาลบุรีรัมย์รามเนาะค่ะเนาะ
Burger or double smash burger?
ถัดมา นิดเดียว
Uh, beef. Yeah, cow. Oh yeah, cow. I have to have cow.
พอถึงโรงพยาบาลแล้วต้องคือต้อง
Yeah, yeah.
ต้องเอ่อ
Do the
ขับช้าๆแน่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเลยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเมนูมาแล้วค่ะทุกคน
the double. Yes. What'd you get?
ยำคอหมูย่าง
Wow, that looks sweet.
ยำคอหมูย่างนี่ยำคอหมูย่างก็มีด้วยค่ะร้านนี้ร้านข้างในถือว่าโอเคมากเนาะค่ะเนาะค่ะไรอ่ะว้าวเนาะ
Yeah, I never seen it.
เจ้าของร้านเพิ่นว่าส่วนมากจะเป็นลูกค้าต่างชาติมาร้านนี้ค่ะทุกคนค่ะ ลูกค้าที่เป็นนักแข่งฟุตบอลค่ะสิมานี่ค่ะ ที่เอ่อก็คือสิเป็นนักแข่งรถนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ฟุตบอลที่ที่เอ่ออยู่บุรีรัมย์นี่แหละค่ะ มาร้านนี้ข้างในโอเคมากเลยคุณที่ฟังแซ่บหลายอร่อยยังไง
Mm.
This your order.
You have to try
I have
chili.
I have one more menu ยายเพ็ญอ่ะเหลืออีกเมนูหนึ่งเนาะค่ะ
Yeah, but you have to eat with
Yeah.
put sauce.
This cow.
Um, it's pepper chili.
อ๋อยายเพ็ญมากินเนื้อของขาว
Uh, it's American chili, Mexican chili.
อืมอร่อยมีแต่เพลงฝรั่งอืมบ่รู้ว่าสิติดลิขสิทธิ์บ่เนาะค่ะเนาะ พาคุณทิมมากินอาหารฝรั่ง เรา search หาแต่เมื่อวานค่ะทุกคนค่ะ search หาแต่เมื่อวาน เราอยากอยากกินอาหารที่เป็นพวกเนื้อ เนื่องจากว่าอยู่แถว พายัพเนี่ยสิบ่ค่อยมีร้านอาหารแบบนี้เนาะค่ะเนาะต้องมาแบบนี้ค่ะ อยู่ บุรีรัมย์นี่สิมีเนาะค่ะเนาะ ออกจากนี้ก็สิไปเอ่อ ไปซื้อกับข้าวกับน้ำ ค่ะอยู่บิ๊กซีเนาะ ก็สิไปซื้ออาหารอาหารโกโกโซดาค่ะ นะ buy food for โกโก้โซดาคุณ
Mm-hmm. Mm.
Yeah. Thank you. เมนูเรายังมาพันหมดค่ะทุกคน
A long,
<laughs> You have two two more menu yeah.
I got one more.
อ๋อ
I got a long, long time since I eat like this. Mm.
They open every day. ร้านนี้เปิดทุกมื้อ เปิดทุกวัน แล้วก็ จากเที่ยงไปหาเที่ยงคืน ทุกคนค่ะ
Mm.
ถ้าแม่นอ่า ถ้าเป็นบ้านอยู่อยู่ไกลตรงนี้เนาะอย่าอย่าเป็นคิดว่าคุณทิมคือสิมาซุมื้อ <laughs> เพราะว่า เอ่อเพิ่นเล่นดนตรีสดพร้อมเลยค่ะทุกคน แล้วก็เพลงฝรั่งแบบนี้เนาะอาหารสไตล์ฝรั่งพร้อมค่ะ
A little bit pet.
นะ
You you don't think?
ผมค่ะ I'm I'm okay not spicy.
Mm.
อ๋อ มี เอฟ ซี comment you know have เอฟ ซี comment yesterday the video yesterday อ่าวิดีโอคลิปเมื่อวานเนาะค่ะน้องค่ะที่ยายเพ็ญอ่า อ่าทักทายกับพี่กับน้องช่วงเช้านะคะ ฝนตกแห้งเนาะค่ะน้องค่ะเมื่อวานน่ะ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งคอมเมนต์ว่าใช่ยายเพ็ญที่ ใส่ทองเยอะๆ <laughs> ใช่ยายเพ็ญที่ใส่ทองเยอะๆแล้วก็ทำทรงผมแปลกๆใช่ไหมคะประมาณนี้เนาะคนคอมเมนต์เนาะ ยาย <laughs> เพ็ญจะบอกว่า ถ้ามันเป็นยายเพ็ญที่ใส่ทองเยอะๆบ่แม่นยายเพ็ญเด้อค่ะเด้อค่ะไม่ใช่ยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญอ่าบ่เคยใส่ทองเยอะค่ะ ยายเพ็ญประมาณนี้ค่ะอ่า ใส่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะไม่ได้ใส่ทองเยอะค่ะอันนั้นคือสิบ่แม่นยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะบ่รู้ว่ายายเพ็ญใดบ่ฮู้เด้อค่ะเด้อค่ะ แล้วก็ทำทรงผมแปลกๆทรงผมยายเพ็ญอ่ะบ่เคยเปลี่ยนทรงหรอกค่ะทุกคนค่ะเนี่ย แบบนี้ล่ะผมยาวแล้วก็มัดเนาะค่ะเนาะค่ะโดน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 มากๆค่ะที่สิมีเอ่อ ปล่อยผมเนาะค่ะเนาะ มันบ่ได้บ่อยเลยค่ะ ที่ยายเพ็ญใส่ปล่อยผมเนาะค่ะเนาะค่ะ ตอบตอบ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะที่คอมเมนต์คลิปเมื่อวานค่ะ อ่าเอ่อ ยายเพ็ญน่ะ same same ยายเพ็ญน่ะ have too much clothes and have have uh money money ขอบคุณค่ะ ว้าว
Wow.
มาค่ะ เดี๋ยวยายเพ็ญ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ This food from uh แกงเขียวหวาน you like มาค่ะทุกคนกินนกแล้ว วันนี้กินอาหารนอกบ้านนะคะ I think uh it wait wait for near me house I think you you come to many many time.
Uh, yeah.
อืม อันนี้อร่อย You have to try. อ๋อ
Mm.
Yeah.
Curry.
Yes. ตอบ เอฟ ซี นำเด้อค่ะเด้อคลิปนี้มันบ่แม่นยายเพ็ญค่ะทุกคนค่ะ ที่ยายเพ็ญน่ะ อ่าเปลี่ยนทรงผมบ่อยๆหรอกไม่ไม่ใช่ แล้วก็ใส่ทองเยอะๆก็ไม่ใช่นะ <laughs> ตอบ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ เพิ่นคอมเมนต์มา คิดว่าคือสิบ่แม่น เอฟ ซี ที่ติดตามตลอดหรอกเพราะว่าเพิ่นถามมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี อาร์ is you ยายเพ็ญค่ะ take too much clothes and uh, money money change much hair.
No.
เนี่ยคุณที่บอกว่าไม่ใช่แล้วก็ <laughs> คุณที่ก็ตอบคือกันแล้วก็ไม่ใช่ You know have name same same pen same my name too much hair. อร่อย
Mm. That's really good too. So soft too.
But I've never seen before. Like this.
I see the good one. But uh, the meat not soft like this.
I got one more minute, but I'm full. Wow. <laughs> That, that was so good.
ที่จริงเกือบบ่ได้มาค่ะทุกคนค่ะ เกือบบ่ได้มา ไฟมันดับ แต่งตัวอย่างนี้เรียบร้อยแล้ว ที่จริงไฟดับก่อนหน้านี้ แต่คุณทิมอะลืมข้าว ลืมข้าวเปิดโรงรถไว้ อืม ลืมข้าวเปิดโรงรถไว้ที่นี่ พอแต่งตัวอย่างเสร็จเรียบร้อยอาบน้ำเรียบร้อยกัน เตรียมทางสิออกมา อ้าว จักนึกได้ว่า
Oh my God.
อ่า โรงรถเปิดบ่ได้ คุณทิมมาอีกแล้วค่ะ
<laughs> Wow.
เอ่อ ที่นี่ยายเพ็ญก็เลยบอกว่ารอ รออีกจักหน่อย คิดว่าไฟสิมา ทุกคน อ้าว รออีกพักนึงเดี๋ยวมา เพราะว่ายายเพ็ญบอกว่า เอ่อ รถยายเพ็ญมาเนาะ คุณที่บอกไม่เอา ฉันไม่นั่งรถเธอ ฉันไม่ให้เธอขับ ให้ฉันนั่ง <laughs> เราบ่มักยายเพ็ญ เอ่อ ขับรถให้เรานั่งเนาะเนาะ เราก็เลยบ่มารถยายเพ็ญค่ะทุกคนค่ะ ก็เลยรอให้ไฟมาเนาะค่ะเนาะ ดีที่ไฟมาก่อนสิบนาทีค่ะ ก็เลยได้ออกมากัน เราลืมเปิดโรงรถ เอ่อ โรงรถคุณทิมนี่สิใส่รีโมทไหมคะทุกคน ใส่รีโมทนะคะเนาะ บ่แม่นแบบว่า ดึงขึ้นดึงลงได้จังซี่นะ ใส่รีโมท อร่อย ข้าว
Wow. This potato vegetable.
Come here again.
Mm-hmm.
ถามแล้วว่าเราจะมาที่นี่อีกไหม มาค่ะทุกคน
Yeah, every time we come to buy food for dog.
อร่อย Tell เอฟ ซี ทำ eat with you. เอฟ ซี see all the time.
Oh, it's so good.
Look this. You finish already?
Yeah.
โอ้ย
And chilies were bad.
โอ้เมนูอร่อยค่ะทุกคนค่ะ อร่อยมาก really อร่อย เดี๋ยวสิมาอีกเนาะค่ะเนาะ โคนกินเพลินเลย อย่าเป็นกะจิเดลาพี่และน้องก่อนเนาะค่ะเนาะคลิปนี้มาทักมาทายเลยค่ะเด้อกับบรรยากาศร้านอาหารนอกบ้านค่ะทุกคนค่ะ ร้าน เอ่อเพิ่งเปิดเนาะค่ะเนาะค่ะก็เลยมีแต่เฉพาะยายเพ็ญกับคุณทิม <laughs> ตอนเขามาเพิ่นเอามาได้เปิดซื้อซ้ำค่ะทุกคน <laughs> เพราะว่าเพิ่นเปิดเที่ยงเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญมาหอนนี่ What time we at here? In eleven.
No, eleven forty-five.
แต่ว่ายายเพ็ญกับคุณทิมมาใกล้จะเที่ยงแล้วนะคะเดี๋ยวเรา say goodbye เอฟ ซี คลิปหน้าพบกันใหม่ยายเพ็ญต้องขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายคุณทิม
สวัสดีครับ Goodbye, everyone.
อร่อยเนาะ
Oh, so do I.
สุอร่อย